จากคลิปนี้นะคะ ตำรวจภูธรภาค สี่ ได้เข้าบุกทลาย Sim box กลางเมืองมุกดาหาร เครือข่ายสแกมเมอร์โทรหลอกคนไทย
เอส สามบีบี
หลังจากได้รับข้อมูลจากศูนย์ War Room ทางเจ้าหน้าที่ได้บุกค้นจุดต้องสงสัยพบเครื่อง Sim box หรือเครื่องแปลงสัญญาณโทรศัพท์จำนวน สี่ เครื่อง เครื่องกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายจำนวน สอง เครื่อง เครื่องสำรองไฟจำนวน หนึ่ง เครื่อง และกล้องวงจรปิดจำนวน หนึ่ง ตัว โดยได้ทำการตรวจยึดจัดทำบันทึกร่วมกับชุดพิสูจน์หลักฐาน เพื่อสืบสวนขยายผลการเชื่อมโยงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป
อ่าตรงสามแยกพี่พี่กดทีวีเวอร์ก่อนก็ได้
ถ้ามีเบอร์ปริศนาโทรมาให้โอนเงิน อย่าเพิ่งรีบโอนนะคะ ให้เช็คก่อน โดยสามารถเช็คได้ที่แอป Cyber Check ที่ช่วยสแกนและแจ้งเตือนเมื่อมีเบอร์มิจฉาชีพ หรือ เอส เอ็ม เอส ดูดเงินส่งเข้ามา หากมีข้อสงสัยหรือตกเป็นเหยื่อแชร์กรรมออนไลน์ สามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ